ป้าชายเมืองกรุงมาป้างมาปรุงเมียเวียงเจียงใหม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเนอหัวใจ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ
มันเป็นจะได้เต้นแห้งแต่แต่
เป็นเจ้านิสสันอเมร่านะครับ
น้องก็มองแลพอแลละมองไอไปกันใหญ่กับเป็นไอพัก
เกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์หนึ่งจุดสอง นะครับ
ตาใดตัวกึดจะได้บ่ฮู้แล้วเนอ
รถปีสองพันสิบสาม นะครับ คันนี้ก็เป็นรถบ้านนะครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ
ก็อยากให้ลองสาวเหนือดูสักกำ จะล้ำบ่ล้ำถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้
รอบคันสียังสวยรอบคันนะครับ
จะไปฟังกำคนอื่น
รถได้เดิมนะครับคันนี้เคยเกียร์สีมาบ้างแล้ว
ว่าจะอันจะอีถ้าอยากให้ดีตัวไอ้นี้ต้องลองดู
สภาพโดยรวมก็ยังสวยอยู่นะครับ
บ่ว่าจะเป็นนิ่งมานแสงสว่างกลางเวียงพิง
ภาษีก็หกเจ็ดนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับเล่มชุดโอนครบนะครับ
ก็ว่าจะเป็นริมปิงบอกมาจะพาไป
ภายในก็ยังสวยนะครับ
ให้เธอลืมแสงไฟ
ภายในก็เดิมๆนะครับ
จากเมืองสิวิไลหรืออายไม่ไปลองกึดทบทวนดู
กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กเอ บี เอส นะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ คันนี้ก็จะขายแบบถูกๆเลยนะครับ ติดจอ Android นะครับ ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ยางใหม่นะครับ เปิดราคากันเบาๆนะครับ แบ่งกันไปใช้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ แม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ถือว่าสมบูรณ์ในระดับหนึ่งเลยนะครับ สีก็ยังสวยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักหรือโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่จะขายรถ ก็ทักไลน์มาเช็คราคามาคุยกันก่อนได้นะครับ ถ้าราคาตรงกันก็พร้อมวิ่งซื้อนะครับ ถึงหน้าบ้านนะครับ ไลน์ ศูนย์หกสอง สองห้าหก ห้าห้าหกสอง ตอนนี้ก็มาดูนะครับ ฝาโปร่งหน้านะครับ ห้องเครื่องนะครับ เพจเดิมนะครับ ขาหน้าเดิมๆ สติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ